สวัสดีครับ เช้านี้อยู่ที่สุราษฎร์นะครับ วันนี้มาส่งของที่สุราษฎร์ บริษัทเรานะครับ ของก็เยอะนะครับ บรรยากาศ มี เมฆเลยครับ และก็ลมด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังลงของอยู่นะครับ แล้วลงเสร็จก็จะเดินทางต่อที่สงขลาหาดใหญ่นะครับ วันนี้ยาวๆครับ ยาวๆเลย เดินทางไกล ไปยาวๆครับ มีหลายบริษัทครับที่มาอยู่ตรงนี้ เราก็ อย่างนี้แหละครับมา ถึงแต่เมื่อวาน กำลังจะลงอยู่นะครับ ฝากคลิป นี้ด้วยนะครับช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ <laughs> ฝากติดตามด้วยครับ ดอนอำนาจ ชาแนล นะครับผม <laughs> ฝากด้วยนะ เข้าไปดูด้วย <laughs> จ้า ดอนอำนาจ ชาแนล นะครับผม ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม